วันนี้นะคะ นินก็มาอยู่ที่ Stonehenge นะคะ ซึ่ง Stonehenge ตรงนี้นะคะ มันก็อยู่ทางนอกเมืองหน่อยใกล้ๆเมืองซาลิสบุรีนะคะ เราขับรถกันมาจากตรงสนามบินนะคะ ประมาณชั่วโมงครึ่งได้ แล้วก็เวลาจริงๆเวลาซื้อตั๋วนะคะ นินแนะนำนะคะ ให้ซื้อตั๋วล่วงหน้ามา เพราะว่าถ้าเรามาซื้อตั๋วที่เนี่ย ตั๋วราคาจะแพงกว่าตั๋วปกติ แต่ว่าถ้าสมมติเราซื้อมาจากออนไลน์เนี่ยจะได้รับส่วนลดประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่อังกฤษนะคะ เวลาที่เรา เอ่อ วางแผนจะทำอะไรนะคะ ให้ซื้อตั๋วมาล่วงหน้า เพราะบางทีนะคะ บางสถานที่เนี่ย ตั๋วซื้อล่วงหน้ากลับถูกกว่าตั๋วที่มาซื้อใกล้ๆวันที่จะมา คือด้วยความที่เราไม่ได้วางแผน นินก็เลยไม่ได้วางแผนเรื่องการซื้อตั๋ว ก็นึกว่า ซื้อตั๋วโดยทั่วไปน่าจะได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันก็คือ ถือว่าเป็นค่าความไม่รู้แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนินจะให้ดูบรรยากาศวันนี้เราขับรถมาจอดนะคะ ตรงที่ลานจอดรถแล้วหลังจากนั้นเราก็เดินไปที่ตรงจุดซื้อตั๋วนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่าตรงบรรยากาศซื้อตั๋วเป็นยังไง ตรงด้านหลังนะคะ คือจุดจอดรถนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเดินตรงตามเส้นทางนี้นะคะ ไปทางจุดซื้อตั๋ว นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เดินไปไม่ไกลมากนะคะ หากเพื่อนๆมาแต่เช้านะคะ จุดซื้อตั๋วก็จะยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะคะ เวลาที่นินมาโดยประมาณคือ เก้าโมงนะคะ ที่เป็นเวลาเปิด จากนั้นนะคะ เราก็เดินอ้อมไปทางด้านหลัง มันจะมีป้ายที่เขียนว่าให้เราเดินไปขึ้นรถเมล์นะคะ ซึ่งตั๋วที่เราซื้อนะคะ จะเป็นตั๋วที่รวมรถรับส่งจากที่ตรงจุดหน้าทางเข้านะคะ ไปจนถึง Stonehenge นะคะ ซึ่งรถนี้นะคะจะรับรวมถึงกรุ๊ปทัวร์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีการแบ่งแยกระหว่างกรุ๊ปทัวร์ให้ไปคันหนึ่งก่อนแล้วหลังจากนั้นนะคะ คนที่เป็นบุคคลทั่วไปเนี่ยก็จะขึ้นอีกคันหนึ่งนะคะ จะไม่มีการขึ้นรวมกัน บางทีเราอาจจะต้องรอหากมีกรุ๊ปทัวร์มาเยอะๆเหมือนกันนะคะ เราใช้เวลาในการเดินทางด้วยรถบัสนะคะ ไม่เกิน ห้า นาทีนะคะ เราก็จะมาถึงจุดที่จะเป็นทางเข้า Stonehenge แล้วนะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าเขาจะมา drop แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็จะเดินตามเส้นทางนี้ไป แต่ในกรณีที่บางคนนะคะไม่ได้ซื้อตั๋วนะคะ การเดินมาได้ไหมเดินได้นะคะ แต่เขาจะมีทางบล็อกเอาไว้แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยตรวจตาอยู่นะคะว่าถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ซื้อตั๋วนะคะ ก็จะไม่สามารถจะเดินผ่านตามเส้นทางนี้ไปได้นะคะ แต่นินก็แนะนำนะคะ ไหนๆก็มาถึงแล้วนะคะ ก็เสียเงินไปค่ะ เพื่อที่จะได้ค่อยเข้าไปเห็น Stonehenge แบบใกล้ๆนะคะ จะได้ถ่ายรูปได้ทุกมุมนะคะ ซึ่งเวลาเราไปถึง Stonehenge เนี่ยนะ เราสามารถที่จะเดินวนเป็นวงกลม และสามารถที่จะเก็บภาพของ Stonehenge ในแต่ละอิริยาบถหรือแต่ละมุมนะคะ ซึ่งในจุดแต่ละจุดเนี่ยนะคะ ก็จะมีแบบ ภาพแนะนำว่าเราควรจะถ่ายภาพแบบไหนนะคะ ในจุดนั้นด้วย ตรงนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ตรงจุดที่รถเมล์มาถึงนะคะ จนจะเห็นบรรยากาศของที่นี่เป็นทุ่งหญ้าโล่งกว้างนะคะ แล้วก็จะมีจุดที่เดินไปตรง Stonehenge อยู่ฝั่งด้านนู้น Stonehenge จะอยู่ฝั่งด้านนี้นะคะ โอเค บนรถนะคะก็จะมีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับ Stonehenge นะคะ ประวัติความเป็นมาและความน่าสนใจนะคะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะฟังเพลินๆได้ในระหว่างที่เดินทางด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเรากลับมาที่จุดซื้อตั๋วอีกรอบนึงนะคะ ตรงบริเวณที่เราลงจากรถนะคะ ก็จะเป็นจุดขาย souvenir นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือก souvenir ได้แบบที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ เพื่อจากเพื่อนพอหลังจากเพื่อนๆออกมาจากร้าน souvenir นะคะ ก็จะมีเป็นแผนภาพแผนที่นะคะของ Stonehenge นำจุดต่างๆในโซนนี้นะคะ และก็บ้านนะคะที่มีรูปแบบการสร้างบ้านในสมัยอดีตนะคะ ก็จะมีกันอยู่ตรงนี้เลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูด้านในนะคะ ว่าบ้านในสมัยอดีตด้านในเขามีองค์ประกอบแบบไหนบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีแบบตัวอย่างวิธีการเคลื่อนหินขนาดใหญ่นะคะ ว่าเขาใช้วิธีการเคลื่อนหินแบบไหนนะคะ ถึงสามารถจะจะขนหินขนาดใหญ่ขนาดนั้นนะคะ ไปตั้งตามจุดตรงนั้นได้นะคะ ส่วนต่อมานะคะคือส่วนของนิทรรศการนะคะ ก็จะบอกถึงเล่าถึงประวัติความเป็นมาของ Stonehenge นะคะ ว่ามีประวัติความเป็นมาและจุดประสงค์ในการก่อสร้างแบบไหนบ้างนะคะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆมาตอนเช้านะคะ ตอนที่ Stonehenge เปิดคือ เก้าโมงครึ่งนะคะ รถจะไม่เยอะตอนนี้นะคะ รถเริ่มแน่นแล้วนะคะ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมง นะคะ ก็ถ้ามาก็มาเช้าๆนะคะ จะได้ save เวลาไม่ต้องต่อคิวยาวๆนะคะ ก็จบไปกับ Stonehenge นะคะ ก็ใช้เวลาที่นี่ไม่เกินชั่วโมงนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะมาใช้เวลาที่นี่ก็คำนวณเวลาเผื่อไปทริปอื่นนะคะ โอเคค่ะ ไปที่ต่อไปกันเลยค่ะ